มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือ เวลาผ่านไป สิ่งที่ครูกรสอนไว้ก็ต้องล้าสมัยตามจริงไหม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือ เชื่อว่าใครหลายๆคนคงเคยได้ยินบทร้อยกรองในข้างต้น ซึ่งดัดแปลงมาจากบทร้อยกรองเดิมของสุนทรภู่ที่ว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน จากกลอนสุภาษิตสอนหญิง ยุคสมัยเปลี่ยนไป คำสอนยังคงมนต์ขลังหรือไม่ คงต้องกลับมาขบคิดกันอีกครั้ง จากสถานการณ์ปัจจุบัน ยุคโควิด -19 ระบาดทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง คนตกงานอยู่บ้าน แต่รายจ่ายประจำยังคงอยู่ เงินเก็บไม่มี เพราะเรายึดคติที่ว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือ เงินหมดไม่เป็นไร รอเงินเดือนเดือนใหม่เข้ามา วนไปอยู่อย่างนี้ บางครั้งต้องบอกว่าเงินเดือนที่ใช้ไม่ถึงเดือนถึงจะถูก พอเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ เราก็ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียว เนื่องจากแต่เดิมไม่เคยได้เก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน บางครั้งเราอาจจะมีข้ออ้างให้กับตนเองว่า ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าขนมลูกไปโรงเรียน และอื่นๆ อีกมากมายที่ต้องจ่าย จะเอาเงินจากตรงไหนมาเก็บ จริงๆแล้ว หากเราลองที่จะเก็บ มันก็พอมีทางตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น มาเก็บออมสำหรับฉุกเฉินได้ ส่วนคนที่มีเงินสำรอง 3-6 เดือน แม้จะตกงานก็ไม่ตกใจมาก เนื่องจากสามารถนำเงินสำรองมาใช้จ่าย ก่อนจะหางานทำใหม่ได้ จากสถานการณ์ดังกล่าว สุภาษิตสอนหญิงของสุนทรภู่ยังคงใช้ได้ในยุคปัจจุบัน จริงๆแล้ว เจตนาของสุนทรภู่มิได้ประสงค์ให้คนไม่ใช้จ่าย จนกลายเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว แต่ให้รู้จักใช้จ่ายพอประมาณ ใช้ในสิ่งที่จำเป็น เช่น ข้าวสารหมดก็ต้องซื้อ น้ำมัน น้ำปลา หรือสิ่งต่างๆที่ต้องการและจำเป็น ส่วนสิ่งที่มีอยู่แล้วจนเกินความจำเป็น เช่น มีรองเท้า 20 คู่ จะซื้อคู่ที่ 21 มีกระเป๋าอยู่ 10 ใบ จะซื้อใบที่ 11 อันนี้ถือว่าเกินความจำเป็น ก็ไม่ต้องซื้อมาวางไว้ แล้วไม่ใช้ให้เปลืองเงิน ดังคติประจำใจของดร.อัชราโยมศิลป์ วิทยากรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ว่า ถูกแค่ไหน ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ซื้อ หากทำได้ดังนี้ก็จะมีเงินเก็บออมไว้ใช้ยามฉุกเฉิน หรือเอาไว้ใช้เป็นเงินลงทุนต่อยอดให้เงินงอกเงยขึ้นได้ วิกฤตครั้งนี้จะยาวนานแค่ไหนคงไม่มีใครตอบได้ หลังจากผ่านยุคโควิดระบาด อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อันเนื่องมาจากการใช้ชีวิตของคนยุคปัจจุบันเปลี่ยนไป ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้น โลกเปิดกว้างมากขึ้น การขนส่งไวขึ้น เรายังคงต้องปรับตัวให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลง พร้อมกับมีความรู้ มีภูมิคุ้มกัน มีเงินเก็บ และก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปกับการเรียนรู้ และแก้ไขตนเอง เปลี่ยนตนเองเป็นคนใหม่ที่มีเงินเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ การใช้เงินต่อเงินให้มากขึ้น เงินอาจไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต และความสุขทุกสิ่งนั้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่ถ้าขาดเงิน เราก็จะดำรงชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ได้ยากเหมือนกัน ขอให้ทุกๆคนเติบโตและงดงามในแบบของตนนะคะ ก้าวเล็กๆจะก้าวเดินไปสู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ นั่นคืออิสรภาพทางการเงิน และพบกันที่ปลายทางของความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ